ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเทคนิค การทำให้ตัวเองสดชื่นยามเช้าแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ตื่นเช้ามาสิ่งที่ออกกำลังกายสิ่งที่ทำถ้าทำได้ให้ทำเป็นกิจวัตรประจำวัน เผื่อเวลาไว้สำหรับตัวเอง เพราะความเชื่องช้าตอนเช้ามีเยอะ ดังนั้นคลิปนี้ก็จะแนะนำว่าตอนเช้าๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อาบน้ำอุ่นนะคะ มันจะกระตุ้นเซลล์รู้สึกว่าตัวเองสดชื่น แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติงาน และลุยกับภารกิจที่จะต้องทำในแต่ละวันได้นะคะ เพราะตอนเช้าเนี่ยจะพกยาหม่องไปด้วย ยาหม่องก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามือเราไม่กางไม่เหยียด เราก็ใช้ยาหม่องเนี่ยทาถูนวดแทนการแช่น้ำอุ่นค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์แก่เพื่อนๆ แก่ผู้ดูแล และก็ผู้ที่สนใจ สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตัวของแต่ละคนมาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ และเพื่อการไม่พลาดการติดตามคลิป เพจพยาบาลเอียดช่วยคลายทุกข์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ